รวมตัวกันครบเซตแต่ละทีก็ทำเอาสี่ผู้กำกับปวดหัวได้สุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องแรกของซีรีส์โปรเจกต์ยักษ์ธาราหิมาลัย กับฉากปิดกล้องที่ขนทัพนักแสดงมาล้นจอ ทั้งรุ่นใหญ่พี่หนุ่มสันติสุข พี่แหม่มจินตรา หรือใครที่ออกอาการหมั่นไส้เสด็จพ่อขององค์ชายพี่อุ้ยเกรียงไกรและสงสารเสด็จแม่พี่แหม่มทิติมาก็พลาดไม่ได้ รวมทั้งแก๊งตัวฮาในครัวและเหล่าองครักษ์ที่มาครบเซต คุณหมอนัทหมอกล้องสรวิทย์กับยายแปมเอมณีรัตน์เขาก็มา งานนี้ยังมีสามหนุ่มตัวป่วนสุดกรี๊ดขวัญใจคุณสาวๆดินไฟลมหนุ่มหมากบอยณเดชน์นะคะ ที่ดูจะยอมไม่ได้กับความรักของน้องสาวสุดห่วงคิมเบอร์ลี่ กับเจ้าชายกล้ามโตพี่อั้มอธิชาติ ก็เลยออกอาการป่วนสุดๆ ทั้งนอกจอในจอทุกฉากแบบน่ารักน่าหยิกซะขนาดนี้เลยล่ะค่ะ
ใส่แล้วถอยหลังให้หน่อยได้ไหม
แล้วปัดปึ๊บนะแล้ว ไป
แล้วพอเออ
ครอบครัวไป
เออ
Action เฮ้ยสายไม้สายไม้
เยอะเยอะ
เล่นเยอะอ่ะ เอาหน้าหน้าไว้หน้าไว้
กว่าจะมาถึงฉากนี้ได้เนี่ยมันค่อนข้างผ่านเรื่องราวมาเยอะมาก แล้วกว่าจะแต่งงานกว่าจะรักกันได้ ก็ยังมีอะไรให้ดูน่ารักน่ารักในตอนท้ายอีกนะครับ กับละครเรื่อง
ธาราหิมาลัยค่ะ